น้องสาวมันแต่ อีบัวเลียนมันบ่เมีย
วะ อีบัวเลี้ยนใส่อีบัวเลี้ยนมันก็เป็นเด็กน้อยอยู่ มันมีอีกใหญ่กว่านั้น
เบิดอยู่นี่กับอีบัวเพื่อนอีบัวเลียน เบิดใหญ่กว่าอีอ้วนละเมีย
อีบัวเลี้ยนอีบัวเพียนแม่มันน่ะอีบัวไล่ ลูกเคยลูกประวิตร แม่ละเป็นจังไหนบุเป็นปวดขาปวดแข้ง เป็น บ่ยืนเนื้ออยู่คิงเป็นขากับ คิงกับสิ่ง
แม่แม่
เป็นโอ้
แม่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 
ว้าย อีหยังนี่ลูก
แม่ แม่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  แม่แม่
อีหยังอะ
บักเสียกหน่อยอันนี้แม่บักเสียกหน่อย
ลูกเคยโอ้ โอ้เด้อเท่าเอ้ยโอ้เด้อโอ้ย
โอ้
อุ้ยลมหัวพุด
แม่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 
แม่ย่านล้มแม่
เจ้าเฮ็ดหยังอยู่เดี๋ยวนี้
เอา
ว่าอยากอายลูกเต้าไม่เห็นหมดเลยนี่
กะล้มหัวกุดมันมาแม่กะตื่นเนาะ
แม่ เฮ็ดท่านี่ปาวิดบอตา
แม่นบ่ อยากได้ทาได้ลูก
เมียมึงเอ้ย
มาวิท แล้วลูกจะทำอะไรอะคะ
แม่ลอง ไปจากฉีดต่อแม่ ปาก เฮ็ดบักบักเฮ็ดแช่แช่ละแม่
เจ้ากันแล้วมาดิโอ้ เสียนักกันเสียนักกันไอ้แม่เฒ่าก็ลูกเคยรอสีกันบัดเนี่ย โอ้ป้า นี่โถ เท่าเท่าจังสี่ก็ต้องการยุติ ป้าเป็นไงบัวไรไอ้ข่อยบ่ค่อยนึกบ่ค่อยฝันว่าข่อยสิมาพอเจ้าแบบนี้ ป้า
อีอ้วนมาพอนะเนี่ย
บ้านไหนเมืองไหนก็พากันเห็นมาหล่อสีลูกเขยเอา
อีอ้วน
แม่ยัง
มึงมาหยังย่ำนี่
เอาข่อยเริ่มขากล้องซะแล้ว
กูไม่ได้เฮ็ดหยังแม่ กู ไปเฮ็ด เอ็นเขาเปียงแม่นบ่ลูก
แม่เอ็นเขาเพีย
ป้า
โอ้ยลูกกันนวดให้ซื่อๆนี่ละแม่จ๋า
นวดนวดเออนวด
เอานวดเนี่ย
เนี่ย ตัวนวดกันซื่อๆแม่เอ็นเขาเบี้ยงแม่
โอ้ ยกูบอกเอ็นดอกลูกเขยเสียมานวดให้แม่เฒ่าปันนี่
เอ้าวัด
ไม่ยัง
แม่เท่าปวดเอ็นปวดกายกูก็นวดให้เป็นหยังล่ะเนี่ย
เอา นวดอีหยังก็สิผ้าหอดยกหอดขา
เอาก็ปวดขาแม่ก็ยกขาตัวนะ
เอามาคือว่าเอ็นเข่าเฟื่องบัดเนี่ย
มันเขามาหอดขาอีหามึงเอ้ย
ก็สิ
ไม่ได้เด้าได้เด้าเนาะ
โอ้ยอันนั้นบ่แม่นดอกอันนั้นเอ็นก็น่ะนะ เอ็นเข่าหู้ดอกกันนะ
แม่นยี่หลีบอกประวิตร
แม่บ่มันสิหู้หรอบ่ตะเมีย
โมเมนต์
แม่ไงบัวไล่เอ้ยขอยสิเว้าสู่ฟัง ขอยสิโทรบอกลูกสาวเจ้าดอกอยู่เมืองนอก
มันสิต้องหาลูกจังนี้
เป็นหยัง
มึงกล้าบ่
เอาประกาศเป็นหยัง
มึงกล้าครับกูบ่
กล้าแล้วเนาะ
มึงอยู่นับกูมาจักปี
เฮ้ยข้าเจ้าจะมาหีเขี้ยวปานนี้ขอยก็โทรบอกละแม่เอ้ย
เข้าแดงแกงห้อนราดหัวมึงมามีคุณค่าบ่
ทำไมเหรอ
ฮะ อิสันดานนะฮะ
แม่เฮ็ดเอามันลงไปแล้วแม่เอามาลงมาแม่
ทำไมเหรออย่าดึงเสียคอยสียัน
ไป
เสียคอย
เอามา
แม่จะสั่งเอาไป
เสีย
โอ้ยอีห่ามึงเอ้ยจะมามึง
เสียยัน
มึงอึ่งข้างน้อยอีห่านี่
อีปอกมึงเอ้ย
เอาจังสีซะไป
เอาไหน
คอยโทรบอกลูกสาวเจ้านั่นแหละ บอกกันเป็นกันคอยหนาวได้แล้วเนี่ย
จะมาหนาวแม่มึงยังไปถ้ามึงมาประโยชน์นั่นให้มึงหนีจากนี่ไปจากเฮือนกูอีสันดานมา
รับรองละ
ไป
เรื่องนี้ลูกสาวจะหูแท้หรอไม่ไงบัวอะไร
จะเป็นกูพยานซะ
จะมาถากแล้วกัน
อีเมี โอ้ยเมียอีอ้วนมาหวดได้ยังไงเลยเจ้าคือว่ามันไปหาเด็กน้อยพาเด็กน้อยไปไล่สดอีหยังพุ่นน่ะ
มันมามันลืมขาก็ สร้างมันต่อประวิตรเอาจังสิเรื่องเล่ามันเกิดไปแล้วก็ให้มันเกิดไปเขาจังคอยแก้ไขทีหลังตอนนี้แม่ยังบน
แม่จ๋า
ไปต่อกันข้างในดีกว่า
คันแม่ยังบ่พอเนาะแม่เนาะ
จ้า
บักประวิตรผู้นี้นะแม่นะ สิพาแม่น่ะไปต่ออยู่ทั้งเงินทั้งสั้น แม่สิพร้อมไปเนาะ
โอ้มาสั่นเฮากับไปกันเลยมันจะขาดตอน
ป้าไปซะเนาะแม่เนาะ
จ้าไปเดี๋ยวนี้ละลูกเคย
อย่าห่วมดันนะเตรียมไป
ไม่ต้องห่วง ฝึกหายใจ
โอ้ยมือไกลใจบ่แม่
อ่ะโอเคไป
กระดอป้าไปซะแม่เนาะ